ผู้ที่มักเฮา ก็อาจจะโอ้ เออเห็นเฮารำพึงรำพันเห็นเฮาเฮ็ดรีวิวออกไปเนี่ยก็จะอาจจะให้กำลังใจ ผู้ที่บ่มักนี่ก็อาจจะยี้ซบยี้ปาก อันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ที่บ่มักเฮาแม้นว่าเฮาจะเฮ็ดให้ดีปานใด ผู้ที่บ่มักเฮา เขาก็หาเรื่องบอกให้เฮาคือเก่านั่นแหละฉะนั้นนะครับตัวเฮาเองเฮาจะฮู้ด้วยตัวเฮาเฮาจะฮู้ด้วยการกระทำของเฮา บ่มีผู้ใดฮู้ ซ้ำเฮาเพราะว่าจังหวะโอกาสของแต่ละคนนี่บ่คือกัน เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องทุกทุกท่านครับ ผ่านวิกฤตมาในช่วงโรคระบาด ผ่านวิกฤตมาในช่วงเศรษฐกิจ จงให้กำลังใจเจ้าของนะครับ ว่าเฮาผ่านมาได้นี่ถือว่าเก่งแล้วเด้นะฮะที่เฮา เฮายืนได้ณตอนนี้นะเฮายังอยู่ได้นี่แสดงว่าเฮาก็ เก่งอยู่เด้นะฮะฉะนั้นจงให้กำลังใจเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ
ของกา
ผมบ่าวเสียงตอดกับคือกันครับเจอวิกฤตคือกันแต่เฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะ
บอกว่า
ถ้าหากว่าเฮา
น้องกะสิ
เจอวิกฤตแล้วนะครับเฮามาหยุดเฮามาถอยนะฮะเฮาก็ยิ่งจะผ่านวิกฤตบ่ได้นะเฮาเป็นหนี้เป็นสินถ้าหากว่าเฮาบ่สร้างกำลังใจหรือว่าหาวิธี
ว่าสองเฮา
สร้างเวียกสร้างงานเฮาสร้างรายได้
กะก็
เฮาก็ยิ่งจะบ่มีเงินที่จะไปใช้หนี้เพิ่นฉะนั้นเฮาต้องสร้างที่กำลังใจเฮานี่ซะก่อนนะฮะเฮ็ดจังได๋ให้ใจเฮานี่แข็งแกร่งขึ้น
เอาหู
เฮ็ดจังได๋ให้ใจเฮานี่
กัน
สู้มากขึ้น
กี
นั่นล่ะนะฮะก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
กับอา
หากจะก้าวต่อไปใจต้องแกร่ง
เหมือน
หากอ่อนแรงหัวใจอย่าอ่อนไหว ให้เอาคนรอบข้างดังบ่าวเสียงตอด นี้เป็นกำลังใจ
มีความ
สู้ต่อไปสักวันต้องได้ดี
ของคน
เพราะชีวิตจะต้องก้าวไปข้างหน้า
แค่เพียง
เพื่อนำพาครอบครัวให้สุขสันต์
มัน
เพราะชีวิตครอบครัวนั้นสำคัญ
ดอก
เพียงรักกันไม่มีกินก็สิ้นใจ หากจะก้าวต่อไปใจต้องแกร่ง
ดัง
หากอ่อนแรงหัวใจอย่าอ่อนไหว ให้เอาคนรอบข้างดังบ่าวเสียงตอด พร้อม เอฟ ซี แฟนรายการ
หรือว่า
ป้องภัยเรดิโอนี้เป็นกำลังใจ
แค่
สู้ต่อไป สักวันต้องได้ดี จักมือหนึ่งมันต้องเป็นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สู้เด้ นะฮะถอยบ่ได้ครับ ห้าปีหกปีผ่านมาพี่น้องจะเห็นนะครับ คือผมเองนี่อยู่ในช่วงลงทุนถามว่าพี่น้องที่ติดตามทาง Facebook ผมบ่าวเสียงตอด ก็จะเห็น นะผม เว้าสู่ฟังและก็รีวิวให้ฟังนะฮะว่าในช่วงสี่ปีห้าปีที่ผ่านมา ผมเจอวิกฤตอีหยังแน่ แต่นั่นแหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอัดคลิปไว้หลายคนก็บอกว่าโอ้ยจักอีหยังดอกรำพึงรำพันเออเอาเรื่องของเจ้าของนะครับมาลงโซเชียลอยากให้หมู่ฮู้อยากให้หมู่ซี่โตนบ่แนวนั้นแนวนี้นะฮะจริงๆ นั่นมันคือความคิดของผู้ที่อาจจะบ่ชื่นชอบเฮา แต่ผู้ที่ชื่นชอบเฮาบางคนเพิ่นก็แอบเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจเฮาตลอดด้วยดีเสมอมา แต่ด้วยจุดประสงค์ นะของผู้ที่เฮ็ดคลิปเองตลอดห้าปีตลอดหกปีในช่วงเจอวิกฤต สิ่งที่เฮ็ดไว้นั่นคือ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า Facebook นะครับเมื่อครบรอบมื้อที่เฮาโพสต์ มันจะตึ้งขึ้นมาเตือนความจำพี่น้องผู้ที่อยู่ในโลกโซเชียลพี่น้องจะเห็นเนาะนั่นคือข้อดีของโลกโซเชียลในปัจจุบันก็คือระบบของ Facebook อันนี้ต้องชื่นชมและก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่คิด Facebook ขึ้นมา มันเหมือนเฮ็ดให้เฮานี่ได้ฮู้ว่าแต่ละมื้อของชีวิตเฮานี่เฮาเจออีหยังแหน่ แต่ละช่วงของชีวิตเฮาเจออีหยังแหน่ การที่เฮาพิมพ์ การที่เฮารีวิวเว้าหรือว่าอัดเป็นคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปใน Facebook นี่นะฮะตรงนี้นี่มันเหมือนกับเป็นการย้ำเตือน มันเป็นการกับที่เฮาได้จดบันทึกซึ่งแต่ก่อนนี่ ปราชญ์หรือว่าบัณฑิต เวลาที่เพิ่นไปเจออีหยัง หรือว่าแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เขาไปเจออีหยังเขาไปพ้ออีหยังนี่เขาจะเขียนไว้นะฮะบันทึก เก็บไว้เพื่อย้ำเตือนแล้วก็เพื่อศึกษาว่าแต่ละมื้อเป็นแบบใด นะฮะนั่นคือนักเขียนสมัยก่อนแต่ว่าในปัจจุบันนี่มันง่ายขึ้น เพราะว่าเฮามีระบบโซเชียล เขามาซอยเฮาเฮ็ดให้เฮาได้บันทึกเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แต่ละมื้อ คือผมเองนี่ห้าปีหกปีนี่ เหมือนกับว่าเฮาได้บันทึกแต่ละมื้อพอฮอดมื้อนั่น กลับขึ้นมาผ่านไปปีนึงมันก็จะตึ้งขึ้นมาย้ำเตือนพี่น้องสังเกตเบิ่ง Facebook สิ่งที่เฮาโพสต์ไว้นี่มันจะกลับขึ้นมาเตือนความทรงจำเฮาว่าโอ้ เฮาก็สิได้ย้อนคิดว่าโอ้มื้อนั่นนี่เฮาเป็นจังซี่ตัวนี่
สักวันต้องมีสักวัน
เออเดือนนั่นนี่ของมื้อนั่นนี่เฮามีอาการแนวใด
ปลอบใจรอ
มันเหมือนสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าในช่วงที่มันวิกฤตของชีวิตนี่เฮามีสิ่งต่างๆที่เฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่ดีสิ่งที่บ่ดีในแต่ละมื้อนะเฮาสามารถที่จะไอ้คิดพ้อได้ด้วยระบบของ Facebook มันจะตึงขึ้นมาเฮาก็กลับไปอ่านโอ้ชีวิตเฮาผ่านแบบนี้มาตัวนี่นะฮะสิ่งใดดีเฮาก็เอามาเฮ็ดต่อ สิ่งใดที่เกิดประโยชน์เฮาเอามาสานต่อ กับสิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดแล้วมันผิดพลาดว่ามันบ่แม่นตัวนี่มื้อนั้นเฮาอาจจะคิดว่าโอ้ยดีแฮงสิ่งที่เฮาเฮ็ดแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป มันบ่แม่นแล้วมันบ่ดีแล้ว มันก็จะได้เป็นบทเรียน สำหรับการใช้ชีวิตเฮาว่าอ้าวอย่ากลับไปเฮ็ดอีกเด้อตรงนั้นมันบ่ดีนี่คือจุดประสงค์หลักๆนะฮะของผู้ที่เฮ็ดคลิปลงไป
มีสัก
ผู้ที่มักเฮา
มีสักวัน
ก็อาจจะโอ้
คำเติม
เออเห็นเฮารำพึงรำพันเห็นเฮาเฮ็ดรีวิวออกไปเนี่ยก็จะอาจจะให้กำลังใจผู้ที่บ่มักนี่ก็อาจจะยี้ซบยี้ปากอันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ที่บ่มักเฮาแม้ว่าเฮาจะเฮ็ดให้ดีปานใด
ใจ
ผู้ที่บ่มักเฮา เขาก็หาเรื่องเว้าให้เฮาคือเก่านั่นล่ะฉะนั้นนะครับตัวเฮาเองเฮาจะฮู้ด้วยตัวเฮาเฮาจะฮู้ด้วยการกระทำของเฮา
ขอใคร
บ่มีผู้ใดฮู้ ซ้ำเฮา
ความ
เพราะว่าจังหวะโอกาสของแต่ละคนนี่บ่คือกัน นี่คือสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมพยายามรีวิวใส่ Facebook ใส่เทคโนโลยีในสมัยใหม่นี่ซอยเตือนความจำเฮาว่าเหตุการณ์แต่ละมื้อเป็นแบบใดนั่นคือสิ่งที่พยายามผมพยายามอัดคลิปลงไปแม้กระทั่งการจัดรายการวิทยุผมบันทึกไว้ตลอดนะฮะในตรงนี้แล้วก็โพสต์ลงไปย้ำเตือนไว้อีกนะครับว่าอ้าวตอนนั้นเฮาเว้าอีหยังไว้นะเฮาเฮ็ดได้หรือยังกับสิ่งที่เฮาได้เว้าออกไปนะเหมือนกับสวนฮักแพง ผมเริ่มรีวิวตั้งแต่ไอ้เริ่มไปได้พื้นที่อยู่ในสวนฮักแพงแต่เป็นป่าน้ำริมน้ำจนมาพัฒนามาเป็นไอ้พื้นที่ว่างเปล่าแปลนแล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกห้าหกปีตอนนี้พี่น้องนะฮะบ่ต้องไปเบิ่งที่สวนฮักแพงก็ได้คลิกเข้าไปที่บ้านสวนฮักแพง พี่น้องเข้าไปในโซเชียลนะครับ คลิกเข้าไปที่เพจบ้านสวนฮักแพงพี่น้องจะเห็นเลยตั้งแต่เริ่มต้น จนมาฮอดปัจจุบันว่าสวนฮักแพงเปลี่ยนไปขนาดใด เมื่อเบิ่งแล้วบ่ทันคักพี่น้องลองขี่รถขึ้นไปที่บ้านหนองผักแวน ห้าหกปีที่ผ่านมาบ้านหนองผักแวนเปลี่ยนแปลงส่ำใด กับการที่เฮาได้พัฒนาในตรงนี้นั่นล่ะครับคือ เป็นอย่างผมบ่าวเซียงตอดคือพยายาม เอาวิกฤตแล้วก็พลิกนะฮะพลิกวิกฤตเพื่อรอจังหวะรอโอกาสในตรงนี้เฮาก็พยายามนะครับเอาสิ่งที่เฮาคิดนี่บางเทื่อบางที่เฮาคิด คิดว่าถูกมันบ่ถูก คิดว่าใช่มันบ่ใช่บางสิ่งบางอย่างเฮาคิดว่าโอ๊ยมันบ่แม่นดอกแต่พอเวลาผ่านไปมันกลับแม่น Facebook ครับ โลกโซเชียล ซอยย้ำเตือนให้เฮาได้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเหตุการณ์เป็นแบบใดแบบใดนี่มันจะกลับมาย้ำเตือนให้เฮาได้หวนคิด และเฮาได้ทบทวนว่าอันใด แม่นบ่แม่นสำหรับเฮาแล้วการใช้ชีวิตของเฮาก็จะ ราบรื่นและก็ง่ายขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยเฮาคิด เวลาที่แก้ไขปัญหาอิหยังบ่ออกนี่ มันคิดบ่ออก จักเฮาไปเจออิหยังมาแหน่แต่ละมื้อ มันสารวนครับยิ่งเวลาที่เฮา เจอปัญหานี่สมองเฮามันบ่ทำงานเฮาสิคิดหยังบ่ออกเลยแต่ว่าถ้าหากว่าเฮา ไอ้รีวิวหรือว่าอัดคลิปโพสต์ลงไว้ใน Facebook นี่มื้อใดที่เฮาคิดบ่ออกแค่คลิกเข้าไปครับ
ต้องมี
แค่คลิกเข้าไปสิ่งต่างๆที่เฮาเคยเฮ็ดมามันก็จะกลับขึ้นมาให้เฮาได้อ่าน
เติมฝัน
ให้เฮาได้ทบทวน
ปลอบใจ
การใช้ชีวิตเฮาก็จะง่ายขึ้น
คอยแสง
นี่คือการสู่วิกฤตห้าหกปีที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ทางให้สมดังใจ
บ่ดีครับหนี้สินยังหลายคือเก่า
เพียง
แต่ว่าเฮาก็พยายาม
ใจ
เอาบทเรียนต่างๆนี่มาทบทวนมาแก้ไขเพื่อที่จะ ตั้งเป้าหมาย
ขอใคร
ให้ชัดเจนจัดระเบียบความคิดให้ดีขึ้นเฮาก็หาพลังบวก จากคนรอบข้าง
ทุกอย่าง
เฮาหาพลังบวกเฮาไปเว้ากับผู้ที่เขามีประสบการณ์
ยัง
ไปเว้ากับบัณฑิต ไปเว้ากับผู้ที่เฮาเชื่อมั่นว่าเออเขามีแนวความคิดบวกนะนะฮะอย่าสู่ไปอยู่กับคนที่มีแนวความคิดลบๆหลายถ้าหากว่าเฮาไปอยู่กับคนที่มีแนวความคิดลบ เฮาก็สิได้ความคิดลบ มาใส่ในความรู้สึกเฮา เฮาก็พยายามหาแนวคิดบวก ซุมื้อนี้หาง่ายครับ หาในโลกโซเชียลก็ได้ หรือว่าพี่น้องย่างออกไปหาหรือว่าเห็นผู้ใดที่เบิ่งแล้วว่าผู้นี้แนวคิดเขาเจ้าดีเนาะ เฮาก็พยายามเข้าไปคุยกับเขาเจ้าขอคำแนะนำกับเขาเจ้า ไปเว้าได้คุยกับบัณฑิตครับบัณฑิตก็จะพาเฮาไปหาผลนะฮะนี่คือตรงนี้นี่ห้าหกปีที่ผมเองพยายามหาทางออก ให้กับสวนฮักแพง หนึ่งแหละที่ผมคิดได้เลยก็คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง คือพ่อหลวงนี่บอกว่า เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้ ผมอาจจะมีโอกาสดีๆครั้งหนึ่งที่เคยได้ไปอบรมโครงการแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง คนเฮาสุดท้ายนะครับแม้ว่าจะเก่งปานใดแม้ว่าจะมีความสามารถขนาดใดเรียนสูงส่ำใดร่ำรวยขนาดใด พออายุผ่านสี่สิบปีขึ้นไปโรคภัยไข้เจ็บมันจะเข้ามาสู่ร่างกายเฮาเมื่อเฮามีโรคภัยไข้เจ็บนี่เฮาจะฮู้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เฮาขนขวายหามาตลอดโดยเฉพาะเฮาหาเงิน นะเฮาหาทรัพย์สินเฮาดิ้นรนจนลืมรักษาสุขภาพเจ้าของนะครับเมื่อเฮามีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเฮา เฮาจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนี่คือสุขภาพร่างกาย เมื่อเฮาอายุหลายขึ้นเฮาจะฮู้ว่าถ้าหากว่าร่างกายสุขภาพเฮาแข็งแรงอยู่ในกับบริบทอยู่กับธรรมชาติ นะฮะอยู่กับธรรมชาติที่ดีจะเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่แข็งแรงเมื่อร่างกายเฮาแข็งแรงสมองเฮานี่ก็จะสามารถคิดเรื่องงานต่างๆได้ เฮาก็สามารถที่จะหาสิ่งที่เฮาต้องการอยากจะได้นี่ได้เฮามีโอกาสถ้าหากว่าเฮาบ่เจ็บบ่ป่วยเฮามีโอกาสถ้าหากว่าเฮายังมีชีวิตอยู่ก็เลยหันมาหาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงคือการสร้างคือคือสวนฮักแพงนั่นล่ะ ปลูกต้นไม้ครับแม้ว่าเฮาสิมี ข้อจำกัดในชีวิต ทุนเฮาบ่หลายแต่ว่าเฮาปลูกต้นไม้นี่เฮาบ่ได้ดูแลทุกมื้อเด้ นะฮะป๋าทิ้งไว้เป็นอาทิตย์จังไปหดเทื่อนึงก็บ่ตาย เวลาฝนตก ก็ถือว่าบ่ได้หดซ้ำหน้าฝนเฮามีเวลาพักแต่ต้นไม้ก็ทำงานใหญ่ๆๆอยู่ตลอด นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่จะสร้างธรรมชาติหล่อเลี้ยงทั้งจิตใจเฮานะนั่นคือแนวทางแล้วก็พยายามในช่วงนั้น การหดต้นไม้การดูแลต้นไม้หรือว่าการดูแลสวนเฮาเห็นต้นไม้ปงยอดแต่ละปงยอดนี่มันสิสร้างแรงบันดาลใจดีๆเหมือนกับสร้างสมาธิเขาละพระธรรม พระพุทธศาสนาของเฮาก็คือการสร้างสมาธิ การหดต้นไม้ การปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้ฮักเหมือนกับฮักลูกเห็นต้นไม้ปงยอดยอดหนึ่งมีความสุขซ้ำกับลูกสอบได้ที่หนึ่งพุ่นเด้นะฮะนี่ก็คือการสร้างสมาธิซึ่งเป็นกุศโลบาย หลักธรรม ที่แฝงอยู่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะเฮ็ดให้เฮาได้เห็นทางออกเฮ็ดให้เฮาได้มีโอกาสได้ไปคุยกับบัณฑิตหาทางออก สร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของ นั่นนะฮะคือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ วิกฤตสร้างโอกาส ถ้าหากว่าเฮา บ่ทุกข์เฮาจะบ่เห็นความสุขและก็จะบ่เห็นคุณค่าของความสุขและก็ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ทุกข์ เฮาจะบ่ฮู้ว่าคนที่อยู่รอบข้างเฮาผู้ใดหวังดีต่อเฮา เฮาจะเห็นน้ำจิตน้ำใจของคนที่อยู่รอบข้าง เมื่อเวลาที่เฮาลำบาก เมื่อเวลาที่เฮาทุกข์ เฮาจะเห็นจิตใจของคนรอบข้างเฮาว่า แต่ก่อนเขามาหุ้มมาหอมเฮานี่เขามาเพื่ออีหยัง แล้วเวลาที่เฮา ทุกข์เวลาที่เฮาลำบาก เขา มาหุ้มมาหอมเฮาคือเก่าบ่เฮาจะเห็นจิตใจของคนแล้วเฮาสิใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ต้องมีสักวันต้อง
นี่คือสิ่งหนึ่งที่
วัน
ห้าหกปีที่ผ่านมา
เติม
ผมเองบ่าวเสียงตอดได้เรียนรู้ค่อนข้างหลาย
ที่คอยแสง
ในจุดตรงนี้
ไกล วัน
ฉะนั้นให้กำลังใจพี่น้องทุกๆท่าน
เปิดทาง
เฮาต้องก้าวผ่านวิกฤตไปนำกัน
นา
ทุกคนมีความทุกข์ ทุกคนมีอุปสรรค
คอยจะพบ
แต่ถ้าหากว่าเฮาสู้ อย่างมีสติ สู้อย่างมีเป้าหมาย
ยอมทน
ชีวิตเฮากะ ต้องประสบความสำเร็จสักมื้อหนึ่ง
แม้
ต้องมีสักวัน
มืดมน
สู้ไว้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ยังมี
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง